สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Jaoyingtarot นะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมาทำ pick a card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครนะคะที่กำลังจะเข้ามาจีบคุณนะคะ โอเค วันนี้จะเป็น pick a card นะ มีให้เลือกทั้งหมด 2 กองนะคะ ใครกันที่กำลังจะเข้ามาจีบคุณนะคะ อันนี้คือกองที่1นะคะ อันนี้คือกองที่2นะคะ เป็นการ์ดให้เลือกนะคะ อันนี้คือกองแรก หน้าไพ่นะคะ โฟกัสไหมโฟกัสเนาะ โอเค กองที่1นะคะ อันนี้ก็คือกองที่2นะคะ ใครกันนะที่กำลังจะเข้ามาจีบคุณนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะ เลือกไพ่ที่เราชอบที่สุดนะคะ1ใบนะคะ โอเค ว่าแล้วก็ไปเริ่มที่กองแรกกันเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ นี่คือกองแรกนะ เห็นชัดเนาะ กองแรกนะคะ ใครที่กำลังจะเข้ามาจีบคุณ โอเค ไปดูสถานการณ์ตัวคุณตอนนี้กันก่อนนะคะ ตอนนี้ตัวคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอไพ่5ใบนะ ไปดูว่าตอนนี้ตัวตนของคุณเป็นยังไงนะคะ2ถ้วยคุณพร้อมแล้วนะ คุณพร้อมที่จะมีความรักนะคะ คุณพร้อมที่จะมีความรัก พร้อมที่จะมีใครสักคนนะคะ เข้ามา support ดูแลหัวใจนะคะ หรือคุณกำลังจะมีคุณกำลังจะตกหลุมรักใครสักคนนึงนะคะ หรือมีคนคุยนะ อยู่ในห้วงของความรักที่มีอิทธิพลต่อคุณนะตอนนี้นะคะ หญิงมองว่านะแวบแรกที่เห็นไพ่ใบนี้ขึ้นมาสำหรับคนเลือกกองแรกหญิงมองว่าคุณเนี่ยพร้อมที่จะมีความรัก นะคะ คือหัวข้อเนาะใครที่กำลังจะเข้ามาจีบก็แสดงว่าคุณอาจจะเป็นคนโสดมากกว่าคนมีคู่เนาะ นะคะ แต่ว่าคนตอนนี้พลังงานความรักขึ้นนะคะ judgment นะคะ แต่คุณก็ ขอให้มันเป็นตามแบบ วาสนาน่ะนะคะ วาสนาผู้ใดก็ผู้นั้นขอให้โชคชะตานำทางมาละกันนะคะ คุณไม่ได้ ไปต้องไขว่คว้าหาความรักเสมอไป อยากจะให้มันเป็นบุพเพสันนิวาสอะไรอย่างนี้นะคะ Lover ตัวตนคุณน่ะมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์แรงเลยตอนนี้นะคะ อาจจะมีคนแอบชอบคุณอยู่ก็ได้นะ มีคนแอบชอบแอบมองคุณอยู่ก็ได้นะคะ หรือเป็นที่ต้องการของตลาดดูเสน่ห์แรงนะ คนกองแรกนะคะ ตอนนี้ คุณน่ะยังไม่ชอบใคร เป็นตัวเป็นตน คุณแค่รู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะมีใครสักคน แต่คนคนนั้นน่ะขอให้มันแบบคิดเหมือนกันกับคุณนะคะ แล้วคุณก็เลยให้ความสำคัญกับการทำงานนะคะ การทำงาน การเรียน หรือการทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นการพัฒนาชีวิตนะคะ เป็นการพัฒนาชีวิต เป็นการพัฒนาทักษะในการใช้ชีวิต อาจจะไปเรียนรู้อะไรเพิ่ม ไปเทคคอร์สอะไรเพิ่มนะคะ เผื่อจะเจอคนคนนั้นนะคะ มาดูซิว่าแล้วใครนะที่กำลังจะเข้ามาจีบคุณนะคะ ใครกำลังจะเข้ามาจีบเอ่ย ลักษณะเป็นคนทางไกลนะ เป็นคนทางไกลนะคะ อาจจะอยู่ไกลกัน อาจจะทำงานคนละที่ อาจจะอยู่คนละประเทศ อาจจะอยู่กันคนละจังหวัดนะคะอันนี้เด่นมากเลยนะว่าเป็นคนทางไกลนะคะ เป็นคนที่มีเงินนะคะ นิสัยเขาจะรวยๆนิดนึงนะคะ เป็นคนที่มีเงิน มีฐานะดี แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ บ้านรวยอย่างเงี้ยนะคะ รูปหล่อพ่อรวยอะไรก็ว่าไป ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็อาจจะได้เจอผู้หญิงที่ฐานะค่อนข้างดี หรือว่าเพียบพร้อมระดับหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะเคยเจอกันผ่านการทำงานนะ แต่หญิงมองว่าเขาเป็นคนทางไกลนะ มีระยะทางเป็นตัวคั่นกลางนะคะ6ถ้วยนะคะ อาจจะเป็นรักต่างวัยนะ อาจจะเป็นรักต่างวัย อาจจะแบบอายุห่างกันหลายๆปี เขาอาจจะเด็กกว่าคุณมากๆนะคะ หรือว่า เขาอาจจะแก่กว่าคุณหลายๆปีก็ได้ หรืออีกในหนึ่ง8ถ้วยประกบ6ถ้วยเนี่ยนะคะ อย่างนี้จะบอกเลย เขาอาจจะเป็นคนเก่าๆที่คุณรู้จัก อาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียน อาจจะเป็นคนรักเก่าที่เคยเบรกกันไปก่อนหน้านี้นะคะ ดูสิ อัศวินถือไม้เท้านะคะ เขาจะเข้ามาหาคุณเองนะคะ เขาจะเข้ามาหาคุณเอง จะเข้ามาติดต่อสื่อสารนะคะ อาจจะแบบอยากรู้จักคุณ หรือว่าอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณได้นะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่าๆได้นะ Judgment จริงๆก็ขึ้นตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะ King ถือเหรียญ แต่คนคนนี้นะคะ จะเป็นคนนิ่งๆ บุคลิกนิ่งๆ อาจจะเป็นคนที่สุขุม อาจจะแบบ เป็นผู้ใหญ่แล้วอย่างนี้นะคะ หรือว่าบุคลิกเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆ แล้วก็เป็นคนที่ฐานะดีมากๆนะคะสำหรับกองแรกนะ โอ้ คนที่จะเข้ามาจีบคุณเนี่ยนะคะ เป็นคนนิสัยรวยๆนิดนึงนะคะ อาจจะทำธุรกิจส่วนตัว อาจจะทำงานเกี่ยวกับวงการการธนาคาร finance นะคะ อาจจะแบบหรือว่าอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ อาจจะเป็นพ่อค้านะคะ แต่เป็นคนที่มีเงินเยอะมากๆนะคะ โอเค ดูหน่อยซิว่าเขาจะมาช่วงเดือนไหนนะ เขาจะมาช่วงเดือนไหน เดี๋ยวดูซิประมาณเมื่อไหร่นะคะ 9ถ้วยนะคะ อาจจะเป็นช่วงเดือน ประมาณช่วง 1-3 เดือนนี้แหละ ไม่ไกลไม่นานนะคะ หรือบางคนอาจจะเข้ามาแล้วเนาะ อาจจะเข้ามาแล้วนะคะ ตั้งแต่เดือนนี้เลยนะคะ ที่หญิงอ่านหรือประมาณไม่เกิน 3 เดือนนะคะ เขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณเองนะคะ แล้วทีนี้มาดูกันว่าถ้าเขามาจีบคุณแล้วเนี่ย โอกาสพัฒนาความสัมพันธ์น่ะจะเป็นยังไงนะคะ ขอ5ใบนะ 4ถ้วยนะคะ เขาอาจจะเป็นที่เป็นคนที่จู้จี้จุกจิกพอสมควรนะคะ ต้องได้อย่างใจเขาทุกอย่าง เป็นคนเอาแต่ใจตัวเองนิดนึง คือก็เข้ากับอารมณ์ของคนมีตังค์อะนะ ก็นิดนึงอะนะคะ แต่พวกแบบคิงถือเหรียญจะเป็นแบบสายเปย์ unlimited นะ คืออยากได้อะไรก็ได้ แต่ว่าบางอย่างเนี่ยจะต้องได้อย่างใจเขา ทุกอย่างนะคะ แล้วตอนที่เจอแรกๆคุณอาจจะไม่ชอบเขานะ 4ถ้วย คุณอาจจะไม่ถูกชะตาอิตานี่อิตาบ้านี่มาอีกแล้ว แบบเห็นหน้าก็ไม่ถูกชะตาอะไรอย่างงี้นะ ประมาณนั้นนะ ต้องใช้เวลา6ถ้วยต้องใช้เวลา6ดาบต้องใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อย่ารีบนะ คนคนนี้รีบไม่ได้นะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบโอ้ต้องใช้เวลาเป็นคนพวกธาตุดินน่ะพวกถือเหรียญเนี่ยแบบใช้เวลาเยอะนิดนึงนะคะ The Sun มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์แน่นอนนะคะ แล้วก็ไปกันได้ไกลด้วยนะคะ ความสุขสมหวังรออยู่ในอนาคตข้างหน้านะคะ คือดีมากเลยนะคะไพ่ The Sun ขึ้นนะคะ และอีกในหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่มีตังค์มีหน้าตาทางสังคมมีชื่อเสียงนะคะใครเลือกกองนี้ดีจังเลยอะนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ อย่างที่หญิงบอกอ่ะเขาอาจจะมาจากที่อื่นนะ มาจากจังหวัดอื่น มาจากประเทศอื่นนะคะ หรือคุณอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันอาจจะเจอ กันผ่านการเดินทางหรือการทำงานนะคะ หรือการที่คุณเดินทางไปพักผ่อนนะคะ Devil นะคะ มีโอกาสที่ความรักของคุณพอพัฒนาไปสักพักแล้วเนี่ยมันจะ เขาเรียกอะไรอะลุ่มหลงกันมากๆนะคะ ลุ่มหลงกันมากๆ มีความสุขกับการที่มีกันและกันอยู่มากๆ ไม่สามารถที่จะห่างกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่ Devil นะ คนคนนี้เขาแบบเหมือนคุณจะไม่ชอบเขานะแรกๆ แล้วพอ คุณได้คบกันไปกับเขาสักพักหนึ่งอ่ะคุณจะเป็นฝ่ายติดเขาแทนนะ King of Cups พัฒนาได้ค่ะ พัฒนาได้เป็นความรักที่ดีในอนาคตนะคะ มีโอกาสที่จะสุขสมหวังกับคนคนนี้นะ ซึ่งไพ่ Devil ออกมาเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่ไพ่เสียเสมอไปนะคะ มันอาจจะหมายถึงแบบทุกวันนี้เนาะเขาอาจจะแบบอยู่กันก่อนแต่งลองศึกษากันก่อนอะไรอย่างเงี้ยยังไม่จัดงานแต่งงานแต่อยู่กินกันแล้วก็ขึ้นไพ่ Devil ได้นะคะ โอเคมาดูคำแนะนำจากไพ่ว่าไพ่นะคะ อยากจะบอกอะไรนะ อยากจะบอกอะไรกับคนที่เลือกกองนี้นะคะ The World นะคะ The World เนี่ยเป็นไพ่เนื้อคู่อีกใบหนึ่งนะรู้ไหม เป็นไพ่เนื้อคู่อีกหนึ่งใบแล้วก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ความสุขความสมหวังความสมบูรณ์แบบโดยที่แบบบางทีก็รักกันชอบกันโดยที่ไม่ต้องแต่งงานอยู่ด้วยกันมีความสุขก็พอแล้ว คุณจะเข้าอกเข้าใจกันได้อย่างดีนะคะ หลังจากที่ผ่านช่วงที่แบบไม่ค่อยเข้าใจกันแล้วเนี่ยคุณจะเข้าใจกันได้อย่างดี อย่าระแวงนะคะ อย่าระแวงอย่าสงสัยอะไรมาก อย่าไปกลัวมากนะคะ ลองเปิดใจบ้างนะคะ อนาคตที่ดีอ่ะรออยู่นะความสำเร็จรออยู่อันนี้เป็นไพ่ Victory นะคะ เป็นไพ่ชัยชนะก็หมายความว่า ถ้าเกิดว่าคุณได้พบกับคนคนนี้ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ สุขสมหวัง เพียงแต่ว่าคุณน่ะอย่าระแวงอะไรจนมากจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าไพ่บางทีอ่ะคุณอาจจะเจ็บมาเยอะก็ได้นะคะ อาจจะแบบแบบแล้วรักครั้งนี้มันจะดีไหมอะไรอย่างงี้นะคะไพ่บอกว่าลุยไปเลยนะคะ มาดูไพ่ Oracle ซิว่าไพ่ Oracle นะ อยากจะบอกอะไรนะคะ ฮันนีมูนนี่เป็นไงล่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวกันนะคะ ถ้าเป็นคนเก่าๆก็มีโอกาสกลับมาหากันนะกองนี้นะ แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะที่หญิงบอก แล้วก็มีโอกาสได้แบบ ปรับความเข้าใจกันนะคะ เห็นไหมไพ่ใบนี้ยังบอกให้คุณปลดปล่อยอดีตเลย แสดงว่าคุณอาจจะมีอดีตฝังใจที่ไม่ดีในเรื่องของความรัก หรือว่าอาจจะกลัวความรักอาจจะกลัวคนมาหลอกอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกอย่างมันจะถูก เยียวยาแก้ไขเอง ขอให้คุณแบบได้มีเวลาอยู่กับเขาจริงๆ อันนี้นะออกเป็นคนรักเก่านะ ออกเป็นคนรักเก่ามากกว่าคนรักใหม่นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีความรักครั้งใหม่เลยคือมันแค่เด่นกว่าเฉยๆนะคะไอ้คนรักเก่าที่มีปัญหากันเนี่ยมีโอกาสปรับความเข้าใจกันสูงมากในกองนี้นะคะ หรือว่าคนใหม่ๆเนี่ยคุณก็ต้องปลดปล่อยพลังงานเก่าๆออกไปนะคะ เพราะคนคนนี้เนี่ยค่อนข้างโอเคนะ ถ้าได้คบกันในระยะยาวนะคะ มาดูกันว่าคนคนนี้อาจจะอยู่ในลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ3ใบนะ ราศีพฤษภนะคะ ราศีกุมค่ะ ราศีพิจิกนะคะ Scorpio นะคะ มี Taurus นะคะพฤษภ Aquarius นะคะ ราศีกุมแล้วก็ Scorpio นะคะ ราศีพิจิกค่ะ โอเค อันนี้ก็เป็นกองแรกนะคะ คนที่กำลังจะเข้ามาจีบคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนเก่า คนรักเก่าที่มีนิสัยรวยๆหรือเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ ประมาณนี้นะ แต่ถ้าเป็นคนใหม่ๆก็จะเป็นลักษณะที่หญิงบอกนั่นแหละนะคะ โอเค ขออนุญาต move on ไปที่กองที่2นะคะ ว่าคนที่ เลือกกองที่2เนี่ยใครนะคะที่กำลังจะเข้ามาจีบคุณนะคะสำหรับใครที่สนใจที่จะปรึกษาดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ ก็กดดูที่ ช่องทางการติดต่อที่ description ด้านล่างนะคะ โอเค ไปกองที่2นะคะ เป็นกองนี้นะ ใครที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ ใบแรกสีฟ้านะนี่กองที่2นะสีชมพูนะคะ อ่ะไปดูกองที่2กัน ว่าใครเอ่ยที่กำลังจะมาจีบคุณนะคะ ไปดูกันว่าตัวตนของคุณนะคะกองที่2ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะไปดูกัน The Lovers นะ เอ้ยตอนนี้ <laughs> ได้คล้ายๆกองแรกเลยนะคะกองที่2เนี่ย The Lovers ขึ้นรู้สึกเสน่ห์แรงนะช่วงนี้นะอาจจะเป็นคนแบบแต่งตัวเก่งขึ้นนะคะ เข้าสังคมเก่งขึ้นนะคะมีคนเข้ามาจีบเข้ามารุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือไปมองใครเนี่ยเขาก็แบบอยากจะรู้จักนะเป็นไพ่เสน่ห์แรงนะไพ่ The Lovers นะคะ โอเค5ถ้วยมีความรักครั้งเก่าฝังใจอยู่หรือเปล่านะคะอันนี้อาจจะเป็นไพ่ที่แบบจมปลักกับอดีตนะคะหรืออาจจะเพิ่งโสดมาได้ไม่นานนะคะอาจจะเป็นอยู่กับความรักสามเศร้ารักๆเลิกๆได้นะไพ่แบบนี้นะคะตัวตนของคุณเนาะอันนี้เรามาถามถึงคนแบบที่จะเข้ามาจีบนะแต่ดูว่าตอนนี้คุณก็อยากจะ move on จากตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีความรักที่ไม่ดีอยู่ในขณะนี้หรือก่อนหน้านี้นะคะไพ่เด็กถือดาบนะพลังงานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ ขี้หงุดหงิดนะตอนนี้นะคะอยู่ไม่เป็นสุขเท่าไหร่นะพวกไพ่เด็กดาบอะนะคะรู้ไหมว่าตัวเองเนี่ยเสน่ห์แรงมากนะ ถ้าปลด ปลดอารมณ์เขาเรียกอะไรอ่ะ ปลดปล่อยอารมณ์ที่มันไม่ค่อยได้อย่างใจออกไปเนี่ย คุณจะดูน่ารักมากเลยนะ อย่าใจร้อน อย่าฉุนเฉียวนะคะ ดูสิ ไพ่เสน่ห์ขึ้นเยอะเลยนะคะ ไพ่7ถ้วยขึ้นเนี่ยเป็นไพ่มหาเสน่ห์เลยนะ 2ใบเนี้ยทับกัน นะคะ บางคนได้เห็นแล้วก็ชอบเลยนะ หลงเลยนะ The Magician นะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่พูดเป็นด้วย เป็นคนที่ฉลาดนะคะ ฉลาดพูด ฉลาด คือรู้ว่าตัวเองมีดีตรงไหนอะ รู้ว่าตัวเองมีเสน่ห์ตรงไหนนะคะ The Fool นะ คุณอยากจะเป็นอิสระจาก อะไรอะ จากความรู้สึกของใบเนี้ยที่มันขึ้น5ถ้วยเนี่ย คุณอาจอยากจะเป็นอิสระจากความรู้สึกที่มันไม่ค่อยสดชื่นอะนะคะ คุณอาจจะแบบอยากจะ move on ไปจากตรงนี้สักทีนะคะ ซึ่งคุณกำลังจะทำได้นะ คุณกำลังจะออกไปจากตรงนี้ได้นะคะ ไม่นานไม่นานนะคะ หรือว่าใครที่กำลังเจอรักสามเศร้า อยู่ในภาวะแบบความทุกข์นะคะ คุณกำลังจะหลุดแหละนะคะ เพราะว่าคนใหม่จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ งั้นเราไปดูคนใหม่กันนะคะ ว่าคนใหม่ ใครเอ่ยที่กำลังจะเข้ามาจีบคุณนะมา ห้าไม้เท้าเนี่ยคุณไม่มองใครเลยนะห้าไม้เท้าอะนะคะ7ไม้เท้าเป็นคนที่ยุ่งตลอดเวลาเหมือนกันนะ <laughs> คนใหม่ๆ เป็นคนที่ทำงานยุ่งนะคะ เป็นคนขยัน เป็นคนที่แบบว่าชอบเรียนรู้นะ เป็นอัศวินถือเหรียญนะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นแบบ เจ้าบุญทุ่มนะ เจ้าบุญทุ่มเป็นสายเปย์นะคะ เป็นคนที่แบบอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ แต่อาจจะแบบดูแลชอบดูแลโดยการให้นะคะ ให้โน่นให้นี่ ให้กระเป๋าแบรนด์เนม ให้รถสักคัน ให้บ้านสักหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนคนนี้ทุ่มนะ Emperor นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจทำงานเกี่ยวกับวงการ marketing หรือว่าทำงานบริษัทนำเข้าส่งออกนะคะ หรือถ้าอยู่ในวงการข้าราชการเนี่ยก็อาจจะเป็นตำแหน่งใหญ่ๆแล้วเนาะแบบขั้นใหญ่ๆแล้วอ่ะ ในพันในพลอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับนักการเมืองนะคะ เป็นนักการเมืองได้นะคะ เป็นนักการเมืองและเป็นนักธุรกิจด้วยนะคะ มีบริษัทเป็นของตัวเองนะคนนี้นะคะ มีบริษัทเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบคนยากด้วยนะคะ เป็นคนที่ชอบคนยากจู้จี้จุกจิกนิดนึง คล้ายๆกองแรกเลยนะ กองแรกก็ประมาณนี้แหละนะคะ แต่นิสัยเขาจะรวยๆแบบนี้แหละ แล้วก็แบบ ค่อนข้างที่จะดูแลเก่ง แต่ว่าเอาแต่ใจตัวเองนิดนึงนะคะ คนคนนี้ เดี๋ยวขอขยายเพิ่มอีกดีกว่ากองนี้ว่าใครนะที่กำลังจะเข้ามาจีบนะคะ ไพ่พระนะเขาอาจจะมีอายุที่ห่างจากคุณหลายปีนะไพ่พระกับไพ่ Emperor เนี่ยอาจจะได้แฟนแก่กว่าเป็น10ปีนะคะ แล้วก็ ลึกๆแล้วค่ะอาจจะเป็นคนรักสันโดษนะคะ จริงๆเขาน่าจะเป็นทำงานเกี่ยวกับ วงการการศึกษาก็ได้นะคะ หรือว่าวงการแพทย์ได้นะคะนี่เป็นไพ่ด็อกเตอร์นะอาจจะแบบทำงานเกี่ยวกับวงการการศึกษา เป็นนักวิจัย เป็นทำงานเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะ หรืออาจจะเป็นหมอดูก็ได้นะคะ Page of Wands นะคะ อันนี้เป็นไพ่คนที่อยู่ไกลนะคะ จะอยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างประเทศนะคะ แบบมีระยะทางเหมือนกับกองแรกเลยนะคะ6ถ้วยนะคะ คือเขาจะแก่กว่าคุณหลายปีอะประมาณ10ปีนะคะ หญิงมองว่ากองนี้อาจจะแบบ6ถ้วย จริงๆมันหมายถึงคนรักเก่าได้ด้วยนะ แต่ในบริบทนี้หญิงคิดว่าน่าจะเป็นคนที่อายุห่างกับคุณหลายๆปีนะคะ6ถ้วยขึ้นมา เป็นคนเก่าได้ไหมก็มีโอกาสที่จะเป็นได้นะคะ โอเค ไปดูซิว่าดูมันตรงกับที่เล่ามาหรือเปล่านะคะ มีโอกาสเป็นไปได้นะ แล้วถ้าเขาเข้ามาจีบนะคะไปดูกันว่าถ้าเขาเข้ามาจีบแล้วว่า มีโอกาสพัฒนาไหมนะคะ คิงถือไม้เท้าคนนี้ทำงานเก่งมากนะหญิงบอกนะ เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนมีความรับผิดชอบนะคะ เป็นคนบ้างานนิดนึง เป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านการเงินนะคะ การเงินเนี่ยดีเลยหมุนเก่งมากนะคะ หมุนเหลือนะ ไม่ใช่แบบหมุนไม่เหลือนะคะ เป็นคนที่แบบเป็นคนที่มั่นคงด้วยนะคะ ดูกันว่าโอกาสพัฒนาน่ะมีเยอะแค่ไหนนะ The Star นะคะ ช้านะ ค่อนข้างช้านิดนึงนะไพ่ The Star คือเขาเนี่ยเป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของการงาน แต่เขาชอบคุณนะ เขาชอบคุณ เขาจะเข้ามาจีบคุณ เขาจะเข้ามาเปย์คุณนะคะ High Priestess นะคะ โอเค คล้ายๆกองแรกนะ พัฒนาได้นะคะ พัฒนาได้เนาะ ส่วนใหญ่ไพ่ High Priestess เนี่ยก็จะเหมือนแบบเป็นไพ่แบบบ้านที่2ใช่ไหม แต่ในบริบทนี้หญิงมองว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบ กับคุณอาจจะอยู่กินกันก่อนแต่งมันคล้ายๆกับกองแรกอะนะคะ เขาต้องการที่ปรึกษา นะคะ แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไป เป็นทั้งแฟน เป็นทั้งเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้เวลาคล้ายๆกองแรกเลยนะ เอาจริงๆ ใช้เวลานะคะ แล้วก็มีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกัน อันนี้เป็นไพ่เนื้อคู่อีกหนึ่งใบ พลังงานคล้ายกองแรกมาก กองแรกก็ได้ไพ่คล้ายๆแบบนี้นะคะ The World พัฒนาไกลด้วยนะคะ แล้วคุณสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่ถึงขั้นบังคับอะ control เขาได้นะคะ ด้วยเขาเรียกอะไรอ่ะ ความฉลาดของคุณ เขาไม่ชอบคนใช้กำลังนะ เขาชอบคนพูดเป็นฉอเลาะเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณอยู่เป็น คุณอยู่ได้เนี่ย คือคุณอยู่เป็นอยู่แล้วแหละ คุณฉลาดอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะคบกันได้นาน แล้วก็มีโอกาสที่จะได้อยู่ด้วยกันด้วยแต่ใช้เวลา นะคะ พัฒนาได้นะคะ คนคนนี้ดูแลคุณดีมากเลยแหละ แต่เพียงแต่เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลา อาจจะเป็นกลุ่มที่เป็นสายเปย์อยากได้อะไรก็ได้เขาก็ให้เวลาคุณบ้าง แต่ว่าเขาอาจจะแบบโฟกัสที่การงานเป็นหลักนะ อาจจะเป็น คือไพ่เขาใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เขาอาจจะมีลูกน้องที่ต้องดูแลเยอะนะ แล้วมาดูกันว่านะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณนะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณนะคะ 1เหรียญที่แน่นะคะ <laughs> ที่แน่ๆคนคนนี้นะ เขาจะเปย์คุณ unlimited มากเลยนะคะ มาดูซิ ต่อไปคืออะไร อยู่คนนี้ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินแน่นอนนะคะ Justice นะคะ มีโอกาสได้จดทะเบียนสมรสกันนะกับคนคนนี้แต่ว่าอาจจะไม่ได้แต่งนะคะ สองไม้เท้าต้องใช้เวลานะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนั่นแหละไพ่บอกว่าจริงๆมันมีจุดสมหวังรออยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว จุดที่คุณจะได้แบบลงเอยกับเขาอะแต่ว่ามันเป็นช่วงที่คุณจะต้องใช้เวลาอย่าใจร้อนนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าไพ่อยากแนะนำอะไรอีกดูสิ ไพ่เนี่ยมันเป็นไพ่ที่แบบเกี่ยวกับใจร้อนนะบางทีอาจจะใจร้อนเกินไปก็ทำให้ความรักพังได้เห็นไหม อันนี้ไพ่เนื้อคู่นะ ก็มีโอกาสสมหวังสูงนะกับคนคนนี้ไพ่ออกคล้ายๆกองแรกนะคะ เหมือนกัน เก้าไม้เท้านะเก้าไม้เท้าก็เป็นไพ่แบบกลัวระแวง กลัวแบบว่าจะไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะนะคะอันนี้เป็นไพ่คิดเยอะมากเลยอย่าคิดเยอะนะ มีโอกาสสมหวังกับคนคนนี้นะคะ เหมือนกับไพ่แบบให้ลุยไปเลยนะคะ ลุยไปเลย มีโอกาสสมหวังแน่นอนคนคนนี้นะ โอเค ทีนี้ไปดูกันนะคะว่าเขาน่าจะอยู่ในลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีราศีกรกฎนะคะ ราศีกุมค่ะ แล้วก็ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู อุ้ยลืมเปิดไพ่ Oracle เดี๋ยวจะเปิดไพ่ Oracle เพิ่มนะ มีกรกฎกุมแล้วก็เมษสิงห์ธนูนะคะ ที่เด่นๆเนาะ เดี๋ยวหญิงจะเปิดไพ่ Oracle เพิ่มว่าสำหรับ ช่วงนี้นะคะไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรกับกองชาวกองสองนะ ฮันนีมูนบ้าบอ คือได้เหมือนกองแรกเลยอะฮันนีมูนคุณจะได้ไปเที่ยวด้วยกันหรอ หรือมีโอกาสสวีทสวานกันนะคะ <laughs> Make the effort นะคะ คืออย่างที่หญิงบอกว่าคุณกับเขาคนนี้ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันมันต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ engagement แต่ว่าสุดท้ายแล้วอาจจะแบบ ได้ลงเอยกันนั่นแหละ อย่างที่หญิงบอกไง ตอนแรกอาจจะยังไม่ได้แต่ง แต่ว่า engagement มันเป็นไพ่มั่นหมายก็หมายว่า justice ขึ้นมันเป็นไพ่ทางกฎหมายนะ คุณอาจมีโอกาสที่จะ จดทะเบียนสมรสกันโดยที่ไม่ต้องแต่งงานก็ได้ สรุปก็คือกองที่2เนี่ยนะมีโอกาสสมหวังเหมือนกันนะคะ คนที่กำลังจะเข้ามาจีบคุณ แล้วก็เป็นลักษณะเจ้าบุญทุ่มเหมือนกัน เป็นคนทำงานเก่งเหมือนกัน คล้ายๆกันอาจจะเป็นนักลงทุน แล้วก็เป็นทำสายอาชีพที่หญิงบอก เป็นคนรักเก่าได้ไหม ได้นะคะ มี6ถ้วยขึ้นนะ มีโอกาสที่เป็นคนรักเก่า แล้วเป็นลักษณะที่หญิงบอกนะคะ โอเคสำหรับใครนะคะที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวเนี่ยก็ กดไปที่ description box ด้านล่างนะ หญิงแปะไว้ให้แล้วนะคะ มีค่าครูนะคะ แล้วหญิงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้กลับมาทำ YouTube แล้วนะคะ ฝากผลงานด้วยนะคะ มีอะไรติชมก็ที่ Comment ได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ